สวัสดีครับ วันนี้มีเครื่องเป็นตัว Asus Vivobook นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น สิบสี่ นิ้วนะครับ แบบนี้ เครื่องนี้ก็มาในอาการชาร์จไฟไม่เข้านะครับ แล้วก็เปิดไม่ติดเหมือนกันนะครับ ก็ทำการแก้ไขระบบไฟเสร็จเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เครื่องก็กลับมาชาร์จเข้านะครับ ตอนนี้ชาร์จได้ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ดูจากกระแสด้านบนก็ สิบเก้า โวลต์นะครับ กินกระแสอยู่ประมาณ สาม แอมป์กว่าๆนะครับ เครื่องก็ กลับมาสามารถใช้งานได้นะครับ ในเรื่องของ การชาร์จนะครับ ข้อมูลก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ นี่ลอง test อุปกรณ์ทุกอย่างแล้วก็ใช้งานได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของกล้องหน้านะครับ เรื่องของ การเชื่อมต่อสัญญาณต่างๆนะครับ ตัว บลูทูธนะครับ ตัว สัญญาณ Wi-Fi นะครับ หรือพวกเสียงนะครับสัญญาณคีย์บอร์ด
อ้าวไม้ตายแล้ววะ
trackpad นะครับ ใช้งานได้ทั้งหมดเลยนะครับ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวนำเครื่องให้ลูกค้าได้ใช้งานอีกทีหนึ่งนะครับยังไงก็ขอฝากร้าน
เอาเป้กลับไปด้วย
Smile ไอ ที Service
เมื่อวานมันอยู่ดึก
เรียบร้อย
วันนี้ให้มันกลับเร็ว
นะครับผม นี้
เออเอามันไปด้วย